ครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ PABA เฉพาะกาล แชมป์ของเราก็คือฉัตรเพชรศิษย์หมอเสงนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับดอมินิกมาโก้เป็นผู้ท้าชิงในวันนี้เริ่มแล้วนะครับยกที่ 1
ฉัตรเพชรศิษย์หมอเสงนะครับชื่อจริงนี่นายบัวผันคำรังนะครับอายุ 23 ปีครับจากอำเภอเสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดผ่านสังเวียนการชกมา 10 ครั้งนะครับครั้งนี้นี่เป็นการป้องกันแชมป์พาบาเฉพาะกาลในรุ่น 115 ปอนด์ PABA นะครับเจอกับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ครับรอมนิกมาโก้นะครับอายุ 23 ปีนะครับเท่ากันเลยนะครับก็สถิติการชก 12 ครั้งเรียกได้ว่าอายุกับสถิติการชกนี่คู่ขี้สูสีกันมากครับคู่นี้
ก็มีรางวัลพิเศษมาครับจากศูนย์รวมการศึกษาสุขอนันต์ปาร์คเฮียบุ้งสระบุรีอีก 3,000 บาทนะครับเอาละครับคู่แรกเราพับสังเวียนคุณชัยทัศน์คู่นี้เราจะโดนพับหรือเปล่าครับ อ้าวดูครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาฉัตรเพชรศิษย์หมอเสง
เจอฟิลิปปินส์บูแล้วนะครับ โอ้โห เขามาชิงครับเราเป็นแชมป์
แม่
ยัง
หลวงลำตัว
เหมือนกับจะยังจับทางดูทิศทางของคู่ชกซะมากกว่าครับ
ไปงอไปรับนี่ไม่ดีคุณกิติพงศ์
ใช่ แต่ว่า มันจะเ
น่าจะยืดเกมตีกันเชียงออกก่อนนะครับ
น้นการรับมากเกินไปหรือเป่ล่า
แม ดูครับ
ฉัตรเพชรหรือว่าเขาทรายน้อยก็กันแตงครับในอดีตสมัยชกมวยไทยเคยเป็นมวยดาวรุ่งเหมือนกัน
โอ้กลายเป็นไก่ซ่อนปีกจิกหัวตีครับแม่มวยนี่ต้องเล่นยาวๆไปก่อนครับไปมุดทำไมครับคุณชัยทัศน์
กับนาทีกว่าๆนะครับ
ครับ
1 นาทีกว่าครับโอ้โห ผู้ท้าชิงลอมลิกมาโก้ มาบูเลยนะครับ มาเพื่อเอาเข็มขัดเอาแชมเปี้ยนนะครับ
ดูเหมือนว่าฉัตรเพชร จะไม่เร่งนะครับแล้วไม่เร่งไม่ว่าครับแต่ว่าจะไปเน้นการตั้งรับเกินไปก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
บางครั้งการจับทิศทางคู่ต่อสู้นี่มันต้องดูกันให้รอบด้านครับไม่ใช่ว่าดูทิศทางแล้วกลายเป็นตั้งรับอย่างนี้ครับ
ดูเหมือนจะยังตั้งตัวไม่ติดนะครับทางฉัตรเพชรนะครับกลายเป็นมาโก้นะครับที่เปิดเกมรุกอย่างหนักเลยนะครับยกแรกนี่เราต้องเรียกว่า
โอ
ประคองตัว้ไปก่อนแล้วครับยกนี้
ตกอกตกใจหรือเปล่าครับมวยแม่
มายังตั้งหลักไม่ได้ครับ
ปกติแล้วเป็นมวยที่มีหมัดหน้าดีนะครับวันนี้ไปเป็นสระอาก้มรับหมัดนี่แม่ดูดิครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา มาโก้นั้นมาแบบหลักสูตรจู่โจมอีกคนนึงครับอ้าวบวกแล้วครับเริ่มจะคิดบวกได้แล้วครับ
โอ้ ต่อยไม่หยุดครับมาโก้ ดูนะครับออกหมัดไม่หยุดเลยครับ เกือบ3 นาทีครับโอ้โห โอ้โหนานๆเห็น พอระฆังดังก็รัวกำปั้นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ไม่หยุดเลยนะครับเกือบ3 นาทีครับ ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ลอมนิกมาโก้ เอาละครับเราได้เห็นคู่ทรหดอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับขึ้นยกที่2ขอบคุณนายห้างประสิทธิ์อัครประชาครับประธานบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดคุณชูชีพปรีโภคา ประธานบริหารอยุธยาไนท์พลาซ่าบริษัทฟอร์ดเซลแอนด์เซอร์วิส จำกัด ปั๊มน้ำยินดีเทอร์ไบโดยบริษัทช่างหนูพิจิตรจำกัดและบริษัทขายยาเพนภาคจำกัด ยกที่2ครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณไปยังบริษัทจิวเจิ้งจงไทเซียนหมิงจำกัดโดยคุณสายชนชัยพัฒนสกุลนะครับแล้วก็เอทีเพื่อนเกษตรโดยคุณอาทิตย์มโนมัยด้วยครับ
ลุ้นกันต่อนะครับ ยกแรกไป ป้องกันตัวซะเยอะครับโดนหมัดล้วงหมัดเคาะหมัดทุบตกอกตกใจหรือเปล่า อ้าวครับทำท่าจะสวนได้บ้างแล้วครับ
ครับ
ทางด้านของฉัตรเพชรศิษย์หมอเสง
ดูทางด้านของรอมบิกนี่ยกแรกนี่เร่งมากครับมาเร่งต้องดูกันว่าเร่งจะเร่งได้ตลอดหรือเปล่า
วัดกันแล้วนะครับวัดหัวใจ วัดความกล้าแล้วครับอัดฉีดเหมือนเดิมนะครับ จากบริษัทห้างขายาตราเสือ11ตัวโดยกรรมการผู้จัดการคุณเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์และครัวคุณสาลายครับ
อ้าวโอ้ล่นเลยครับหัวคัดซ้าย
ลงเลยครับ โอ้โหกล้ามากครับรอมนิกโดนนับแล้วครับ ถูกนับเพราะความกล้าของตัวเองเนี่ยครับจบแล้วครับ จบเลยครับจบสั้น จบแบบโอ้โหนั่นเด่น900,000นะครับอยู่ข้างล่าง ครับนี่ครับเด่น900,000แสดงลักษณะเหมือนโดนอัปคัดซ้ายผมไม่เห็นนะครับแวบเดียว
อัป คัดซ้ายเต็มคางเลยครับทะลุกาดเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวเราดูนะครับว่า ท่าของเด่น900,000นั้นใช่ไม่ใช่
เพลินไปหน่อยครับมาโก้โดนสวนตูมเดียวครับ
นี่ตายเพราะความกล้าแล้วครับ เดี๋ยวกลับมาชมภาพช้าครับเดี๋ยวกลับมา นี่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับโดนอัปคัดซ้ายครับ ดูนะครับอีกมุมหนึ่งครับดูหมัดซ้ายของฉัตรเพชรนะครับ จากข้างล่างครับปั้งขึ้นไปครับแล้วสุดเลยครับ ตายเพราะความกล้าครับลอมนิกมาโก้ ดูมุมนี้นะครับ ฟาดลงมาครับหมัดขวาของมาโก้เราสวนขึ้นไปครับ อัดซ้ายนะครับอัปคัดซ้ายน่าจะโดนแถวเบ้าตาแหละครับ
ครึ่งปากครึ่งจมูกเลยครับตัดเข้าไปอย่างนั้นนะครับ
ลงไปเลยครับ กล้าจริงๆครับมาแบบดุแต่ว่าไปแบบ ไม่ยกมือไหว้ใครเลยครับ กรรมการนับไปถึง10แล้วครับ
คือฉัตรเพชร
พักอีกครั้งครับพักอีกครั้ง
ศิษย์หมอเสงนะครับวันนี้
ป้องกันแชมป์ได้ครับฉัตรเพชรศิษย์หมอเสง
ก็น้องๆขาวใสอีกคนนะครับชนะแค่ยก2นี่เลยครับโอ้นี่สุดยอดเลยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญพระท่านดร.ชาญชัย ชัยรุ่งเรืองนะครับประธานของมหาวิทยาลัย ท่านดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองนะครับพร้อมทั้งพันโทจิรเดชมั่งไทยสงฆ์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กองกรมทหารราบที่9นะครับ นี่เลยครับวันนี้ช่วยกันคาดเข็มขัดเพราะว่าต้องยอมรับหมัดหนักนะครับในนามของ Galaxy Boxing Promotion เนี่ยทำมวยแบบมาตรฐานเลยเหมือนกับที่นี่เลยครับดีเด่นดังนะครับดีเด่นดังในนามของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวันนี้นะครับ ชนะแค่ยก2นะครับรับจากเครื่องดื่มเกลือ